ค่ะวันนี้จะมาสอนวิธีการแก้ปัญหา Chrome การค้นหาใน Chrome แล้วมันไปลิงก์ที่ Google นะคะ ก่อนอื่นเลยเราให้ไปที่คำว่าตั้งค่าค่ะ ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนมาที่คำว่า แอปพื้นฐานนะคะ เสร็จแล้วรอแป๊บหนึ่ง แล้วเลื่อนหรือว่า ค้นหาตรงนี้ก็ได้ค่ะคำว่า Chrome CHROME เนี่ยค่ะคลิกคำว่าค้นหา นะคะมันก็จะมาที่หน้า Chrome ให้คลิกไปหนึ่งที แล้วเลื่อนมาที่คำว่าแอปเบราว์เซอร์นะคะ คลิกเข้าไปหนึ่งทีค่ะ เห็นไหมคะ บางคนตัวสีฟ้าเนี่ยค่ะ มันจะเลื่อนมาอยู่ที่ Samsung Internet หรือว่าอย่างอื่นนะคะ ให้เราคลิกไปที่ตรง Chrome หนึ่งทีนะคะ อันนี้ค่ะ เราก็จะได้ เบราว์เซอร์ในการค้นหาไปใน Chrome นะคะ ลองทำกันดูนะคะ